สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วกับ Kookie Warin ในอยากรีวิวบ้างนะคะ อี พี นี้เห็นกันตรงนี้เลยก็คือเครื่องบดสับอเนกประสงค์นั่นเองนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kookie Warin ด้วยนะอ่ามาว่ากันด้วยเรื่องเครื่องบดสับนะจ๊ะ คือถ้าสมมติว่าเราเปิดดูนะ ทั้งในแบบ Shopee Lazada หรือว่าพวกแบบ อุปกรณ์ในครัวต่างๆนะคะ แบบที่บดสับอาหารเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายแบบมากเลย มีทั้งแบบมียี่ห้อแบบไม่มียี่ห้อ ราคาเริ่มต้นที่ร้อยกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อัพไปทูแบบว่าเป็นพันก็คือพวกแบบฟิลลง Philips หรือว่าพวกเทฟาลต่างๆนะ อันนี้แล้วแต่ตามสะดวกนะจ๊ะ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันก็คงจะแตกต่างกันไป แต่ของคุกกี้คุกกี้ไปถอยตัวนี้มาก็คือเป็นของ SKG ที่ถอยมาเพราะว่าใน Shopee เขาบอกว่ามันมีการรับประกันด้วย เราก็เลยตัดสินใจถอยตัวนี้มา แล้วก็ราคาย่อมเยาวเครื่องเล็กๆ พอกรุบกริบนะจ๊ะ อ่ะตัวนี้ไหนมาดูซิ เขาก็บอกมา อันนี้เป็นกล่องนะ ได้กล่องมาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไหนเอามาดูข้างๆก็ตัวนี้นะคะทำได้หลายฟังก์ชันนางก็บอกเนาะหั่นนงหั่นเนื้อผักนะคะ แล้วก็แล่ปลา อันนี้ก็ไม่รู้นะมันทำได้จริงหรือเปล่าแล่ปลามันควรใช้มีดหรือเปล่าคุณพี่ ก็เอ่อตัวนี้นะคะ ไฟก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์เนาะทำได้อยู่ที่สองลิตรนะคะ อันนี้รายละเอียดมีสองสีสีเขียวกับสีแดงกุ๊กกี้เลือกสีแดงมานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์ไม่ถูกโฉลกกับสีเขียวเอ๊ะเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะอ่ะโอเคเขาบอกว่านำเข้าและจัดจำหน่ายของไทยดังนั้นก็สบายใจไปได้เปราะหนึ่งหวังว่าตัวเอ่ออธิบายคำข้างในกล่องอะค่ะจะเป็นภาษาไทยอ่ะเรามาแกะกล่องกันดีกว่า แกะกล่องเรียบร้อยแล้วก็มาในห่อพลาสติกแบบนี้นะคะไหนแกะดูซิมีอะไรบ้าง เห็นไหมสีแดงถูกจะถูกจะแพงแดงเขาว่านะจ๊ะ อ่าอันนี้ส่วนบนเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูแล้วก็จะได้ดูรีวิวสายกันด้วยว่ายาวไม่ยาวนะจ๊ะ SKG Hello โอเค แล้วก็ตัว ถังนะคะ อ่ะเป็นพลาสติกนะจ๊ะ ฝาหนึ่ง ใบมีดใบมีดเขาก็รับคมมาด้วยการใช้พลาสติกคลุมหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ที่เขาบอกเนาะความจุสองลิตร เดี๋ยวไปล้างซะหน่อยก่อนใช้ล้างซะหน่อยอ่ะได้เวลามาแกะ ตัวสายกันดีกว่า ตัดสายเรียบร้อยนะคะอ่ะอันนี้เอาไว้ก่อนนะจ๊ะตัดสายเรียบร้อยแล้ววัดขนาดสายได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะคะความยาวหนึ่งเมตรนี่ประมาณนี้ ไม่ได้ถือว่ายาวมากแต่ถือว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะแล้วก็แต่ตัวปลั๊กอะค่ะปลั๊กเป็นสองขาไม่ได้มีปลั๊กสายดินมาให้นะคะ อ่ะตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันอู้อู้ลืมไปเปิดกล่องมาซิว่ากล่องเขาบอกว่าเขามีประกันไว้ให้อ่าในกล่องมีวิธีใช้นะคะเดี๋ยว เอาออกมาให้ดูก่อนเลยนะจ๊ะ นี่มีวิธีใช้เห็นไหม <laughs> เราคิดถูกแล้วว่าเราเลือกของเอ่อคนไทยมันก็จะต้องมีภาษาไทยให้เราอ่านนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งในกล่องก็จะมีนี่ค่ะ บัตรการันตีสินค้า อย่างน้อยๆเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่แบบเล็กๆกรุบกริบไม่ได้แบบใหญ่โตมาก แต่ว่าถ้าเรามีประกันเราก็สบายใจไปได้ในเปราะหนึ่งอะนะคะ อันนี้นะคะ อ่ะมาเปิดวิธีการใช้ดูเบาๆ อ่ะในส่วนของวิธีการใช้นะคะ เขาก็ อธิบายละเอียดดีนะคะ มีวิธีใช้ต่างๆเนาะ ก็อย่าลืมล้างก่อนใช้ แล้วก็สอนวิธีใช้ต่างๆในการทำงานนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังอันนี้ อันนี้จำเป็นนะ สำหรับ Kookie Warin ว่ามันจำเป็น เพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้นานเกินไป หรือว่าเรา เรากดสับนานเกินไป เครื่องมันจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องอ่านต้องระวัง อันนี้ชอบข้อนี้จังเลยอะใช้ไม่เกิน สามสิบ วินาทีแล้วก็พักก่อน เพราะไม่งั้นคือถ้าตามนิสัยแล้วก็คือจะปั่นจนกว่าจะละเอียดยิบนั่นแหละ จะเกิน สามสิบ วินาทีก็จะปั่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า โอเค ถือว่า เอ่อ ไม่ยุ่งยาก ไม่ ไม่ซับซ้อนอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองประกอบให้ดูแล้วกันนะ อันนี้เราก็เอาปลอกมีดออกนะคะ ที่เขาใส่มาตอนแรกใช่ไหมคะ อ่ะลองซิลอง อันนี้ลองทำมือเดียวด้วยนะ อีกมือหนึ่งถือกล้อง ดูซิว่ามันจะยุ่งยากหรือเปล่า โอเค ใส่ลงล็อกปุ๊บ แล้วก็เอาฝามาวาง โอ๊ะ ง่ายนี่ เสร็จแล้ว ที่การใช้การน่าจะง่ายๆนะ ก็แค่เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ย เขาจะเป็นปุ่มให้กด เราก็ใช้การได้เรียบร้อยละ อ่า ถ้าอย่างนั้น Kookie Warin นะ ขอตัวไปทำความสะอาด ตัวฝาตัวหม้อ แล้วก็ตัวใบมีดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อ Kookie Warin จะทำอาหารอะไรจากตัวเครื่องบดสับอเนกประสงค์ตัวนี้นะ แล้วยังไงเจอกันครั้งหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย